วันนี้เอิญจะพามาทำความรู้จักโรคตากุ้งยิงเป็นยังไง เอิญเชื่อว่าหลายๆคนเคยมีประสบการณ์การเป็นตากุ้งยิงมาก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักให้มากขึ้นกันนะคะ ตากุ้งยิงเกิดจากการที่ติดเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งมักเกิดขึ้นบริเวณเปลือกตาด้านบนและเปลือกตาด้านล่าง จะมีอาการเจ็บปวดบริเวณที่เป็นตุ่มหนอง ซึ่งมีสาเหตุและปัจจัยดังต่อไปนี้ หนึ่ง การสัมผัสดวงตาด้วยมือที่ไม่สะอาด สอง การใส่คอนแทคเลนส์ที่ไม่สะอาดเกิดจากการที่ดูแลรักษาไม่เพียงพอ สาม โรคเปลือกตาอักเสบ สี่ การใช้เครื่องสำอางหรือการล้างเครื่องสำอางออกไม่หมด ห้า เป็นบุคคลที่เคยมีประวัติเป็นตากุ้งยิงมาก่อน หก ภูมิคุ้มกันร่างกายลดลง ทีนี้ทุกคนก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าโรคตากุ้งยิงเกิดจากสาเหตุและปัจจัยอะไรบ้าง คลิปหน้าเออจะมาต่อ อี พี สอง อาการของตากุ้งยิงเป็นยังไงบ้าง รอติดตามชมกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านด้วยนะคะ